อันนี้กำลังดังไฟต้มปลาเด้อพี่น้องเด้อ ต้มปลานิลเนี่ย มากำลังต้มปลานิล นี่ก็คือต้มปลานิลครับ ต้มปลานิลอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้ ต้มปลานิลแล้วก็ผัดกะหล่ำดอกใส่เนื้อหมู อันนี้ลาบเผา อันนั้นบกหยวก อันนั้นแจ่วปลาร้า อันนั้นต้มเนื้อหมู แม่นบ่ต้มหยัง ต้มขาหมูพุ้นนะครับ ขาหมู เนี่ย บักเขือ บักมันแก้ว บักมันด่าง อันนี้ข้าวเจ้านี่เหลือน้อยเดียวนี่นะ จักอีพอกินนี่บ่พอ มาเด้อ มากินข้าวเด้อ กำลังนี้เป็นยังไงครับ กำลังนี้เป็นยังไง สายยางจากหลุมหนึ่งเป็นหลุมหนึ่งครับเนี่ย น้ำนี้ปล่อยไว้ให้มันขังเลยครับ ขัง หลุมที่ขัง หลุมที่บ่มีก็คือบ่มีให้มันบ่ทันได้ใส่ไป 10 นาทีก็เปลี่ยนย้ายไปอีกหลุมหนึ่ง 10 นาทีก็ย้ายหลุมหนึ่งไปเรื่อยๆ ต้นยางก็ได้ซุ่ม ยอดก็ได้ถอดยอดไปเรื่อยๆ ตามแถวยาง แถวยางกำลังเขียว กำลังงาม ปลูกปีเดียวนะครับ ปลูกเดือนกันยาเมื่อกี้นะครับ กำลังเป่งน้ำใส่ต้นยาง นี่ มันไหลบ่แฮง เพราะว่ามันตะเว็นตกแล้ว ตะเว็นตกแล้วสำเมิดบ่ทำงานแล้ว ก็อาศัยน้ำเก่าที่ขังอยู่ในถัง ขังอยู่ในถัง แล้วก็ได้นั่งเฝ้าเอาประมาณจักพุ้นละ ให้มันได้บวกหนึ่งเต็มๆ บวกหนึ่งเต็มๆ แล้วก็ย้าย นั่งเฝ้า อันนี้ก็รถ ยามมื้อแลงนะครับ ยามมื้อแลง ตะเว็นตกนะครับ ก็บรรยากาศดี นั่งอยู่กลางไฮ่ รถแล่นไปมาควักไป อีกจักหน่อยก็แสงไฟก็ขึ้น สว่างขึ้น แสงไฟละตามทาง ที่มองเห็นไกลๆก็คือภูสะนาว แล้วก็อันนี้ก็คือภูกอยครับ แล้วก็ยับมาทางขวามือนี้ บังป่ายางนี่ก็เขาเรียกว่าภูหินยองครับ แล้วก็ไปทางด้านทางซ้ายสุดที่บังป่าไม้ บังป่ายางนี่ก็คือภูน้อย ภูน้อย สัญลักษณ์ก็คืออ่างห้วยน้อย อยู่ <coughs> ข้างบน อยู่ข้างล่างก็เป็นสถานที่ตั้ง มจร วิทยาลัยสงฆ์ นะครับ กำลังปลูกยางได้ครับ ตั้งแต่เดือนกันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา ก็ปลูกได้ 4 เดือนแล้วครับ ยางเป็นแถว เห็นบ่ ยาง 4 เดือนนะครับ ปลูกได้เป็นแถว นะครับ ปั๊มน้ำจากบาดาลนะครับ ที่พู้น ที่เห็นอยู่นะครับ ไกลๆ นะครับ แจนี้นะครับ น้ำเต็มแล้วครับ น้ำเต็มแล้วก็ย้ายไปเรื่อยๆ ครับ ย้ายไป ย้ายเอามาใส่หลุมนี้นะครับ ใส่หลุมนี้ให้เต็มบวก เดี๋ยวก็ย้ายไปเรื่อยๆ นะครับ สังเกตเบิ่งครับ ต้นยางได้ถืกน้ำครับ มันที่ค่อยๆ เขียวขจีขึ้นครับ สูงท่วมหัวก็มีนะ เห็นบ่ ขนาด 4 เดือนนี่นะครับ 4 เดือนถืกน้ำเนี่ย สูง เป็นตาสะออน โอ้ อีก 7 ปีก็ได้กรีดแล้วเนี่ย 7 ปีก็ได้กรีด เป็นแถวไป อันนี้ก็เป็นแถว เอาน้ำเปียกแล้วครับ ดินเปียกแล้ว ย้ายมันเนี่ย ย้าย น้ำเฮาสบาย บ่ได้เสีย บ่ได้เสีย เพราะว่าบ่ได้เสียค่าฟืนค่าไฟ เฮาใช้น้ำบาดาล ใช้ซัมเมอร์ ใช้พลังแสงอาทิตย์ สนุกใสสนุกอาบนะครับ อ้าว ค่ำแล้วพอดี จะได้ ใกล้ได้ พักแล้ว อีกจักสองสามต้นกะสิได้กลับบ้านแล้ว มืดแล้ว บ่เห็นหุงละ
เป็นมือใหม่นางเอ้ย ที่เราสิได้ไกลจากพระนางอ่อนบัว หัวใจหอย
ต้นไม้ยามมื้อแลง โอ้ย เขียวงามเลยพุ้น
จังซี่ข่อยก็ยังได้เว้าเจ้าได้ว่า
ยามมื้อแลง
ฟ้าเอ้ยฟ้าเจ้าฮ้องส่ง
ไฟก็ขึ้นแล้ว
ตรงนั้นนะ ความทงแกงแขนสีน้อยนา
360 องศานะครับ ไฮ่หม่องเนี่ยครับ ทั้งหมด 9 ไร่ครับ ทั้งหมด 9 ไร่นะครับ ไฟที่ถนนก็ขึ้นแล้ว ไฟถนนขึ้นแล้ว
มาอกใจตั้งแต่นางไก่ไส้ไส้ไก่นางพากันคนกำ กำขมีมาของเว้นเอ้ย แต่ศาสตร์ก่อนเว้นปีไส้ตั้งแต่โกก เว้นปีไส้ตั้งแต่กี